การพัฒนาประเทศไทยในหลายทศวรรษที่ผ่านมายังคงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนและเป็นการพัฒนาชุมชนเป็นหลักจึงเป็นความท้าทายของเทศบาลนครพิษณุโลกในการพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนทั้งทางด้านสังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจการเมืองการปกครองและให้ความสำคัญในการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะปัญหาต่างๆและความต้องการของประชาชนในชุมชนเพื่อนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในยุคดิจิทัลเทศบาลนครพิษณุโลกแบ่งการบริหารจัดการชุมชนออกเป็นสี่โซนดังนี้โซนที่หนึ่งมีจำนวนชุมชนสิบแปดชุมชนโซนที่สองมีจำนวนชุมชนสิบห้าชุมชนโซนที่สามมีจำนวนชุมชนสิบห้าชุมชนโซนที่สี่มีจำนวนชุมชนสิบเจ็ดชุมชนรวมทั้งสิ้นหกสิบห้าชุมชนเพื่อให้มีการบริหารจัดการชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพเทศบาลนครพิษณุโลกได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุมชนจำนวนชุมชนละเก้าคนตามประกาศเทศบาลนครพิษณุโลกโดยอาศัยอำนาจหลักตามในข้อเก้าข้อสิบและข้อสิบสองของระเบียบเทศบาลนครพิษณุโลกว่าด้วยการจัดตั้งและการดำเนินงานของคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนอกจากนี้ในแต่ละโซนเทศบาลนครพิษณุโลกได้แต่งตั้งประธานโซนเพื่อมีหน้าที่เป็นผู้ประสานงานหรือเป็นตัวแทนของชุมชนในแต่ละโซนของตนเองการบริหารจัดการตนเองในแต่ละโซนมีการจัดตั้งกลุ่มหรือองค์กรในชุมชนดังนี้ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน สอง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำชุมชนหรืออสม สาม อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพร สี่ กลุ่มสตรีเทศบาลนครพิษณุโลก ห้า ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครพิษณุโลกด้านการบริหารจัดการชุมชนเทศบาลนครพิษณุโลกมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ต้องส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวนห้ากลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเด็กและเยาวชนเทศบาลนครพิษณุโลกเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชนได้แสดงออกภายใต้แนวคิดเด็กคิดเด็กทำผู้ใหญ่สนับสนุน สอง กลุ่มสตรีเทศบาลนครพิษณุโลก สาม กลุ่มผู้สูงอายุภายใต้แนวคิดสูงวัยสร้างสุขเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง สี่ กลุ่มผู้พิการ ห้า กลุ่มผู้ด้อยโอกาส การบริหารจัดการชุมชนด้านการสื่อสารระหว่างเทศบาลนครพิษณุโลกกับคณะกรรมการชุมชนมีช่องทางดังนี้ หนึ่ง สื่อสารในกลุ่มข่าวสารโซเชียลมีเดีย สอง สื่อสารผ่านทางโทรศัพท์มือถือ สาม สื่อสารผ่านทางหนังสือราชการการบริหารจัดการชุมชนด้านการสื่อสารระหว่างคณะกรรมการชุมชนกับประชาชนในพื้นที่มีช่องทางดังนี้ หนึ่ง สื่อสารในกลุ่มข่าวสารโซเชียลมีเดีย สอง สื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือ สาม หอกระจายข่าว สี่ เยี่ยมบ้าน การบริหารจัดการชุมชนด้านการสะท้อนกับปัญหาของประชาชนมีช่องทางดังนี้ หนึ่ง แจ้งปัญหาด้วยตนเองณเทศบาลนครพิษณุโลก สอง แจ้งผ่านผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลก กรรมการชุมชน สาม แจ้งผ่านช่องทางแอปพลิเคชันพิษณุโลก Connect พิษณุโลก Connect เป็นช่องทางสื่อสารโซเชียลมีเดีย โดยเป็นความท้าทายของเทศบาลนครพิษณุโลก ในการบริหารจัดการชุมชน ภายใต้แนวคิด One Stop Service One Application พิษณุโลกเมืองอัจฉริยะอย่างยั่งยืน